สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีพิจิก เป็นความรักในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 นี้นะคะ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีพิจิกหรือเปล่า สามารถเช็คช่วงที่เกิดใต้คลิปนะ เขียนเอาไว้ให้แล้วนะคะ เป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร มันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไป อยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดูความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ แต่ว่าถ้าใครที่เข้าไปเช็คแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าจะอ่านยังไง เพราะไม่เข้าใจอยู่ดีนะคะ หวานมีคลิปที่หวานเคยสอนเอาไว้นะว่าจะอ่านพื้นดวงของเรายังไง หรือว่าดาวแต่ละดวงสัญลักษณ์เป็นยังไงนะคะ สามารถไปหาดูกันได้เนาะ เดี๋ยวหวานจะใส่ใน playlist ของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เป็นการสอนอ่านพื้นดวงตัวเองยังไงก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านไพ่กันเนาะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงนี้ดุหรือเปล่าเอ่ยไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ Emperor นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษหรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ทำงานอยู่งานราชการ เป็นตำรวจ เป็นทหาร หรือว่าเป็นนักการเมืองก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานใหญ่โตลูกน้องบริวารค่อนข้างเยอะเนาะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณในเรื่องของฐานะ หรือว่าอายุก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ จริงๆเป็นไพ่ Emperor นะบางท่านในช่วงนี้น่าจะวางตัวเหมือนดูเหนือกว่าอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า อาจจะเป็นลักษณะของการที่เราค่อนข้างจะอีโก้แรง แล้วก็ไม่อยากจะอ่อนข้อให้กับใครก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าไพ่ความรู้สึกในใจก็เป็นไพ่อัศวินไม้เท้าด้วยนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีความหัวร้อนอารมณ์ร้อนมากๆต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองดีๆนะ เพราะว่าในช่วงเดือนนี้ดาวอาทิตย์ของคุณก็จะย้ายเข้าสู่ ราศีพฤษภด้วยนะคะ ซึ่งเป็นคู่ตรงข้ามเลย เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของคู่ ซึ่งคู่ในที่นี้มันเป็นไปได้หมดเลยนะคะ ทั้งในคู่รักหรือว่าคู่หุ้นส่วนสัญญา partner ต่างๆ เป็นไปได้หมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะเป็นฝ่ายวางแผนควบคุมจัดการ อาจจะมีความใจร้อนหัวร้อนหรืออาจจะมีความเผด็จการมากๆอยู่ในนั้น ต้องพยายามควบคุมตัวเองดีๆนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่คิงถือเหรียญน่าจะเป็นอาการของคนที่รู้สึกว่าอะไรที่มันเหนือบ่ากว่าแรงก็คือตัดทิ้งไปเลยนะคะ พยายามไม่สนใจสิ่งนั้น แล้วก็อยู่กับสิ่งที่เรารู้สึกว่าจับต้องได้จริงหรือมีประโยชน์กับเรามากกว่านะทีนี้ตำแหน่งอดีตของคุณเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาดูจิ๋มเจียมกว่านี้หรือเปล่าชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกให้ดูไพ่อันนี้ไพ่พลังงานหลักนะ อันนี้ไพ่ตำแหน่งอดีตของคุณ ในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเหมือนเด็กน้อยหอยสังคนหนึ่งนะคะ ที่ดูเหมือนไม่ค่อยจะมั่นใจตัวเองเท่าไหร่ หรืออาจจะมีความกล้ากล้ากลัวๆมีความคาดหวังมีความปรารถนา แต่ว่าก็ ไม่กล้าที่จะหวังเยอะนะคะ ไม่กล้าที่จะออกตัวแรงอะไรมากมาย สิ่งที่เราอยากได้เราก็ไม่กล้าที่จะแสดงออกเนาะ หรืออาจจะไม่กล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตอนนี้อะไรบางอย่างในตัวของคุณอาจจะถูกปลุกขึ้นมาแล้วทำให้คุณมีความมั่นใจตัวเองมากขึ้นก็ได้ ซึ่งชาวราศีพิจิกมีดาวประจำตัว2ดวงคือดาวอังคารแล้วก็พลูโตเนาะ ดาวพลูโตเป็นดาวที่บางทีก็หลับนานเหลือเกินนะคะ ซึ่งหลายท่านในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะเหมือนคนที่ดูไม่ค่อยมั่นใจตัวเอง หรือเราอาจจะรู้สึกเหมือน กล้าๆกลัวๆกับในเรื่องความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ในชีวิตนะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณอาจจะถูกดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณอีกดวงหนึ่งปลุกคุณขึ้นมาให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นห้าวหาญมากขึ้น หรือว่ามี action มากขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน ทีนี้มีไพ่5ถ้วยกับไพ่10เหรียญเข้ามาด้วยนะคะ บางท่านในช่วงนี้อาจจะโฟกัสแต่เรื่องของเงินเป็นหลักไหมเนาะ อาจจะอยากโฟกัสในเรื่องของเงินหรืออยากจะหาความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ เรื่องความรักก็เลยเป็นเรื่องที่เรารู้สึกเป็นเรื่องรองลงมา เลยอาจจะทำให้อำนาจการตัดสินใจของเราในเรื่องความรักมันดูเข้มข้นมากขึ้น เพราะว่าเหมือนไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเราอันดับหนึ่งแล้วอะค่ะ เหมือนเราโฟกัสในเรื่องอื่นๆมากกว่า มันก็เลยทำให้ในเรื่องเนี้ยเรากล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ หรืออาจจะเป็นอาการที่เราโฟกัสแต่ด้านลบๆของความสัมพันธ์สิ่งดีๆก็เลยถูกลดทอนลงไป อย่างที่บอกแหละบางท่านในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยอินในเรื่องความรักแล้วนะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเจ็บปวดนะคะ หรืออาจจะล้มเหลวผิดพลาดไม่ได้ดั่งใจของเรา ในตอนนี้ต่อให้จะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา เราก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องหลักในชีวิตของเราอีกแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือไม่อาจจะเป็นการที่เรายังอาลัยอาวรณ์ถึงใครบางคนแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้กลับมาในช่วงนี้หรือเปล่า ต่อให้มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา เราก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมากนักนะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้ Emperor หน่อย Emperor คืออะไรเอ่ย บางท่านในช่วงนี้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเงินหรือว่าครอบครัวเป็นหลักนะคะ หรืออาจจะเป็นการที่เรามีความคิดถึงใครสักคนมากๆ อาจจะยังคอยแอบสืบแอบส่องเรื่องราวของเขาอยู่ แต่พฤติกรรมของเราก็อาจจะค่อนข้างอีโก้แรงในช่วงนี้ เหมือนไม่ได้แสดงออกแต่จริงๆแล้ว ก็ยังว้าวุ่นกระวนกระวายอยู่ด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกัน10ไม้เท้านะคะ บางท่านในช่วงนี้งานหนักภาระเยอะนะ อาจจะเหมือนคนที่ไม่ค่อยมีเวลามาแบ่งในเรื่องความรักก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นการที่ต่อให้ความสัมพันธ์มันจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็แล้ว แต่ไม่มีความโรแมนติก หรือว่ามันยากลำบากเราก็ยังอยากที่จะแบกมันอยู่เนาะ เป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ Justice ด้วย คือแบบมีความรู้สึกว่าลึกๆในใจของคุณ คุณยังอยากที่จะลงทุนแล้วก็ทุ่มเทให้กับใครบางคนอยู่แหละ แต่คุณแค่อยู่กับปัจจุบันและความเป็นจริงมากขึ้น บางท่านโฟกัสเกี่ยวกับภาระหน้าที่ของตัวเองมากขึ้น ความรักถ้าตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้ก็ยังไม่ทำนะคะ แต่ปล่อยไหมก็คงยังไม่ได้ปล่อยละค่ะ ก็ยังมีอารมณ์มีความรู้สึกแต่แค่เราหันเหความสนใจของเราไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นนะ บางท่านในช่วงนี้อาจจะเป็นลักษณะการที่เราอยากจะลองบริหารเสน่ห์ของตัวเองด้วย เหมือนพยายามเรียกความมั่นใจตัวเองกลับมานะคะ จากการที่คนคนนึงไม่เห็นคุณค่าของเรา เราก็อาจจะลองไปดูว่าแล้วเรายังมีคุณค่าสำหรับคนอื่นๆอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ขอหนึ่งใบ5ถ้วยค่ะ5ถ้วยคืออะไรเอ่ย บางท่านอาจจะคุยชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเราเหมือนถูกตัดสินจากใครบางคนไปแล้ว ไม่ว่าจะอุทธรณ์ร้องขอไงก็แล้วแต่ไม่มีประโยชน์ในตอนนี้ก็เลยเลือกที่จะโอเคงั้นช่างมันโฟกัสที่ตัวเองดีกว่าเนาะ Empress นะคะ มีไพ่ Empress ขึ้นมาโอ้โหไพ่คู่ด้วย จริงๆผมมองว่าคุณน่ะมีใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณอยู่แล้วเป็นไพ่คู่ไม่ได้แปลว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันนะแต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกมีแรงดูดกับคนคนนี้นะคะ ต่อให้จะมีกี่คนเข้ามาก็แล้วแต่ไม่เคยรู้สึกว่าใช่เท่าคนคนนี้เลยเป็นคนที่ใช่มากๆแต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วหรืออาจจะไม่ได้คุยกันแล้วหรืออาจจะทะเลาะกันมีปัญหากันหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนาะในช่วงนี้ก็อาจจะยังมีควันหลงจากความรู้สึกย่ำแย่เหล่านั้นอยู่นะคะแต่วันมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาใช่สำหรับคุณแต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยากลำบากด้วยเช่นกันก็เป็นไปได้ ไพ่แต่สองเป็นไพ่ The Death หายกันไปนานแล้วหรือเปล่าบางท่านอาจจะจบกันหรือว่าเงียบหายกันไปหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบผลุบๆโผล่ๆนะคะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายหรือไม่บางท่านอาจจะมีความปรารถนาหรือคาดหวังเราอาจจะตั้งมาตรฐานตัวเองไว้ค่อนข้างสูง พอคนที่เข้ามาแล้วเขายังไม่ถึงสักทีไม่ถึงสักทีก็อาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เราก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่สำหรับเราก็เป็นไปได้เหมือนกัน ทีนี้ไปดูอีกฝั่งหนึ่งคุณกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงพฤษภาคมนี้ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ คิงถือเหรียญนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบกันเนาะในช่วงนี้เขาก็เหมือนคนที่ลอยตัวดราม่านะคะอะไรก็แล้วแต่ที่ยากลำบากก็คงจะปล่อยวางไปแล้วก็ไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นนะคะสิ่งที่สามารถทำได้ควบคุมได้จัดการได้เนาะอาจจะเงียบหายไปสักพักหนึ่งนะขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็นคิงถือเหรียญเอ่ย ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Death ด้วยนะคะเป็นลักษณะของการที่ อาจจะอยากแกล้งตายไปก่อนในช่วงเวลานี้ด้วยเนาะ6เหรียญนะคะ มีไพ่6เหรียญเข้ามาตำแหน่งอดีตของเขาในช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะพบเจอความสัมพันธ์ที่ คนที่ให้ก็ให้อยู่ฝ่ายเดียวคนที่รับก็รับอยู่ฝ่ายเดียวด้วยเช่นกันไพ่6เหรียญไพ่ที่บ่งบอกถึงการลงทุนนะคะอาจจะเป็นการลงทุนในเรื่องของการเงินในเรื่องของเวลาหรือว่าในเรื่องของความรู้สึกก็ได้อาจจะเป็นการทักก่อนคุยก่อนเข้าหาก่อนนะคะคือคนที่ให้ก็ให้อยู่ฝ่ายเดียวคนที่รับก็รับอยู่ฝ่ายเดียวด้วยเช่นกันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นฝ่ายให้หรือว่าฝ่ายรับนะแต่ว่าณปัจจุบันนี้เป็นไพ่คิงถือเหรียญในช่วงที่ผ่านมาอาจจะทุ่มเทกับใครบางคนไปเยอะก็ได้นะคะณปัจจุบันนี้มีไพ่2เหรียญเข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของเขาจริงแล้วหวานมองว่าในช่วงนี้เขากำลังพยายาม balance จัดการตัวเองอยู่นะคะพยายาม ควบคุมสถานการณ์ของตัวเองอยู่ในตอนนี้เนาะไม่อยากจะสูญเสียอะไรบางอย่างไปแต่ในขณะเดียวกันก็ อาจจะยังไม่ได้พยายามทำอะไรมากมายด้วยเช่นกันนะคะไพ่เหรียญเต็มเลยเป็นคนค่อนข้างช้าหรือเปล่าเอ่ยคนคนนี้ มีไพ่ High Priestess กับไพ่ The Death เข้ามานะคะ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆรู้กันอยู่2คนเข้าใจกันอยู่2คนเปิดเผยไม่ได้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยากต่อการพัฒนาให้ดูหน้าไพ่ สวยเนาะ High Priestess ในไพ่สำรับนี้สวยนะคะ Empress ก็สวย ไพ่สำรับนี้หวานซื้อมานานมากแล้ว แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เอามาใช้นะคะ บางทีลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามี เพราะว่ามีเยอะมาก ใช้แต่ไพ่สำรับเดิมๆ ใช้แล้วก็ใช้อีกนะคะ ไม่ค่อยเปลี่ยน แต่วันนี้ก็คือเปลี่ยนเพราะว่าสำรับเดิมเริ่มจะชำรุดทรุดโทรมแล้วนะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสำรับนี้แล้วก็โอ้ประทับใจสวยมาก สวยทุกใบเลยนะคะ หน้ากล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ สวยมากนะคะ ใครสนใจก็ลองไปซื้อตามกัน หรือเดี๋ยวหวานอาจจะทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วกันเนาะ ถ้าใครสนใจสามารถไปซื้อตามกันได้นะคะ มีไพ่ High Priestess เข้ามาพร้อมกับไพ่ The Death หวานมองว่า เขาในตอนนี้ เหมือนคนที่พยายามจะปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างเนาะ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังอยากจะได้บางสิ่งบางอย่างด้วยเช่นกันนะคะ ใครบางคนที่เขาอาจจะยังไม่สามารถลืมได้เลยก็เป็นไปได้ เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้คิงถือเหรียญก่อนไพ่ใต้สองขึ้น The Moon บางท่านอาจจะคุยชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ เหมือนข้างในจิตใจของเขาตอนนี้ลึกๆของเขาน่าจะมีความวิตกกังวลแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจ อาจจะรู้สึกว่าอ่านสถานการณ์ความเป็นไปไม่ออกก็ได้นะคะ Temperance นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู Wheel of Fortune หนึ่งถ้วย โอเค หวานว่าเขาว่ามีใครบางคนที่เขาอาลัยอาวรณ์อยู่ แต่เขาในตอนนี้อยู่ในจุดที่ ช่างมันเถอะ กับคนนั้น กับความรู้สึกนั้น กับความสัมพันธ์นั้น รอเวลาให้มีรักใหม่เข้ามานะคะ เป็นลักษณะของการที่อะไรที่มันแบบควบคุมไม่ได้แหละ ก็จะไม่สนใจ รอเวลาให้มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา น่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากได้ดราม่าเท่าไหร่ มีกลิ่นอายของความเป็นธาตุลมค่อนข้างสูงเลยนะคะ อาจจะเป็นตุลกุมหรือว่าเมถุนก็ได้ ซึ่งความเป็นเมถุนก็อาจจะชัดมากกว่า เพราะว่าเป็นประเภทที่ไม่สนโลกเลยเหมือนกัน บางท่านอาจจะคุยกับกลุ่มธาตุลมนะคะ ก็อาจจะเจอเขาในบรรยากาศที่แบบอะไรที่มันยากเกินไป หรือว่ามีดราม่าหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ทำให้รู้สึกอึดอัดและกดดันก็หนีไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอหนึ่งใบสองเหรียญหน่อย สองเหรียญคืออะไรเอ่ย เด็กถือถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำเนาะ The Tower ด้วย คือหวานรู้สึกว่าเขาเหมือนเจอสถานการณ์ที่เขารู้สึกว่ามันเชื่อถืออะไรไม่ได้เลยนะคะ เป็นไพ่สองเหรียญอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปไปกลับๆ เหมือนมาให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจสักพักหนึ่งก็เป็น The Tower นะคะ คือมันเหมือนมันชุ่มฉ่ำหัวใจได้ไม่นานแล้วสักพักหนึ่งมันก็มี after shock เกิดขึ้นนะคะ กับความรู้สึกในใจของเขา เดี๋ยวขอหนึ่งใบหกเหรียญก่อนหกเหรียญคืออะไรเอ่ย10ถ้วย โอ้ หวานว่าเขาว่าน่าจะเคยลงทุนกับใครสักคนหนึ่งไปเยอะนะ ลงทุนเยอะค่ะ10ถ้วย และสิ่งที่ได้กลับมาก็10ดาบนะคะ เป็นไพ่10ดาบ อาจจะนอนจมกองเลือดเลยนะช่วงเวลาหนึ่งเนาะ เพราะว่าอาจจะเจอใครบางคนที่รู้สึกว่าเติมเต็มในหัวจิตหัวใจนะคะ รู้สึกพองโตเหมือนคนในครอบครัว เหมือนเจอกับคนที่ทำให้หัวใจมันแบบโอ้โห มันถูกเติมเต็มสมบูรณ์แบบเลย แต่สักพักหนึ่งก็อาจจะรู้สึกเหมือนถูกผลักออกมานะคะ เป็นไพ่8ดาบ ค่อนข้างชัดเจนนะคะเห็นไหมบอกแล้วว่าไพ่สวยมากนะคะ เป็นไพ่8ดาบที่บ่งบอกถึงการถูกผลักออกมาจากใครบางคน เพราะว่าคนคนนั้นอาจจะไม่ได้คิดเหมือนกันก็ได้ ไม่แน่ใจว่าคนที่เขากำลังโฟกัสอยู่ในตอนนี้มันเกี่ยวข้องกับคุณหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าครั้งหนึ่งคุณเคยเหมือนแบบปฏิเสธเขาไหม หรือถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณอาจจะเป็นใครบางคนที่อยู่ในชีวิตของเขาอะนะคะ และอาจจะยังมีเอฟเฟกต์กับความรู้สึกของเขาอยู่ด้วย ก็เป็นไปได้เหมือนกัน และ High Priestess นี่ไม่รู้เป็นคุณหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าจากหน้าไพ่ถ้าระหว่างคุณกับเขาในช่วงนี้หรือก่อนหน้านี้เป็นความสัมพันธ์แบบลับๆ เป็นความสัมพันธ์ไม่เปิดเผย เป็นความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะกลับมาเจอเมื่อไหร่ก็ได้ ก็ไม่แน่เหมือนกันว่า ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาควรโฟกัสนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าจับต้องได้มากที่สุด แต่กับบางคนที่เขาให้ความสำคัญ ก็ต้องดูว่ามันมีความเป็นเราหรือเปล่า มาดูกันเลยว่าเขาในตอนนี้รู้สึกอย่างคุณเนาะ เรื่องสับฟังกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะ เด็กถือไม้เท้านะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูเนาะ Judgment นะคะ บางท่านถ้าเคยมีปัญหาการบล็อกการปิดกั้นกันเขาน่าจะอยากปลุกบางสิ่งบางอย่างที่เคยจบไปแล้ว ตายไปแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะอยากปลดปล่อยตัวออกมาจากสถานการณ์ที่ยากลำบากระหว่างคุณกับเขาด้วย อัศวินถือเหรียญ 5 เหรียญนะคะ สังเกตไหมว่าช่วงนี้เขาวนเวียนอยู่ในชีวิต <laughs> บางท่านที่เคยคุยกันนะคะ หรือเคยคบกันก็แล้วแต่แล้วเขาก็หายไปเลยนะคะ เก็บข้าวเก็บของหายไปเมื่อไหร่ไม่รู้ แล้วอยู่ดีๆก็ ดูเหมือนมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่พยายามจะส่งมาถึงคุณนะคะ น่าจะเกิดจากการที่ตอนนี้เหมือนเขาก็อยู่ห่างๆอยู่ห่วงๆเนาะ แอบมองคุณในพื้นที่ของเขา เป็นช่วงเวลาที่เขาโฟกัสมาที่คุณนะคะ ไพ่5เหรียญก็ค่อนข้างจะบอกได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าแอบมองอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้เข้าไปหรอก เพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าคุณเองก็ไม่ได้อินกับเขาขนาดนั้นแล้วก็เป็นไปได้ ชาวราศีพิจิกหลายท่านในช่วงนี้เราอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเป็นหลัก แล้วก็อาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องของเขาเป็นหลักแล้วก็ได้นะคะ เลยทำให้พฤติกรรมของเราท่าทีของเรามันก็เลยดูเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง อย่างที่ผมบอกนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดเหมือนกัน จากเด็กถือเหรียญกลายเป็น Emperor มันค่อนข้างแตกต่างกันมากเลยนะ จากคนที่ดูเจียมเจียมดูแบบมาเมื่อไหร่ก็ได้นะ อยากมาก็มาเถอะฉันยินดีอยู่เสมอกลายเป็นคนที่ฉันจะไปโฟกัสชีวิตของฉันละหรือว่าฉันมีภาระหน้าที่ที่ฉันต้องรับผิดชอบ เหมือนโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นความหัวอ่อนก็จะน้อยลงไปนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างคุณแบบมองว่าเขาในตอนนี้เหมือนโฟกัสมาที่คุณให้ความสนใจกับคุณแอบมองคุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะรู้สึกว่าคุณเองก็ไม่ได้สนใจเขาขนาดนั้น อาจจะมีความน้อยใจอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นอาการของคนที่วิ่งไล่จับกันเป็นวงกลมในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะไม่ได้รับรู้เลยว่าเขาสนใจคุณในช่วงนี้ด้วยเช่นกันก็เป็นไปได้ เพราะว่าไพ่5เหรียญก็คือเหมือนอยู่ห่างๆอย่างห่วงซะมากกว่านะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ถ้าถามว่าเขารู้สึกไงคะเหมือนเขาโฟกัสมาที่คุณแอบมองคุณอยู่เนาะ อยากจะปลดปล่อยสถานการณ์ที่ยากลำบากระหว่างคุณกับเขา อยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า แต่ว่าจะไปต่อทิศทางไหน อันนี้อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงแล้วแต่ความสัมพันธ์ของแต่ละคนเลย บางท่านถ้าคบกันสานความสัมพันธ์กัน แล้วก็เขาไม่ได้มีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย หวานมองว่าเขาเองก็ยังสนใจคุณอยู่นะ แต่ในขณะเดียวกันอาจจะเป็นลักษณะของการที่เขาพยายามแตะเบรก ก็คืออะไรที่มันยากเกินไปก็ปล่อยไปก่อน แล้วก็ไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่น แต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยปละละเลยคุณไปนะคะ อาจจะยังใช้เซนส์ของตัวเองในการอ่านสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่ก็ได้ แต่ถ้าคุณกับเขาเพิ่งมาคุยกันสานความสัมพันธ์กันอาจจะต้องเช็คดีๆนะคะว่า ระหว่างที่เขาคุยกับคุณหรือก่อนหน้าที่เขาจะมาคุยกับคุณเขามีใครบางคนที่เขาค่อนข้างที่จะโฟกัสมากๆอยู่แล้วหรือเปล่าด้วย เพราะว่าก็ยังส่งผลกับความรู้สึกเขาอยู่ อาจจะยังแอบไปมองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนาะ แต่บางท่านอาจจะเคยคุยกันมานานแล้ว แล้วก็หยุดความสัมพันธ์กันไป แล้วอยู่ดีช่วงนี้มีสัญญาณอะไรบางอย่างจากเขามา ช่วงที่เขาแตะเบรกกับคุณเขาอาจจะไปมีใครหรือว่าเจออะไรบางอย่างที่เขาค่อนข้างที่จะจริงจังมากๆก็ได้นะคะ แล้วสถานการณ์นั้นมันอาจจะไม่ work หรือเปล่า ก็เลยเหมือนนึกถึงคุณงามความดีของเรา นึกถึงอะไรต่างๆของเรา แล้วก็เลยทำให้มาแอบมองเรายังมาเสียดายอะไรในความเป็นเราอยู่ เดี๋ยวดูเลยว่าเขาในตอนนี้รู้สึกเสียดายคุณหรือเปล่าเนาะ สำหรับใครที่เป็นเคสของคนที่เคยคุยกันคบกันแล้วก็เบรกกันนานเลยนะคะ หรือว่าจบกันไปและช่วงนี้มีสัญญาณแปลกๆมาดูกันเขามาเพราะเสียดายหรือเปล่าเอ่ย สี่ถ้วย Devil นะคะ Strength ชัดเจนค่ะ The Fool เสียดายค่ะ แต่จะเอาไงต่อไม่รู้นะคะ ไม่มีคำตอบสำหรับวันพรุ่งนี้ มีแค่วันนี้พอนะคะ เป็นไพ่สี่ถ้วยน่ะ เหมือนอยากได้นะ แต่พอได้จริงๆแล้วอาจจะ ไม่แน่ใจนะคะ จะรับก็ไม่รับ จะปฏิเสธก็ไม่ใช่ เหมือนยังไม่รู้ใจตัวเองเท่าไหร่เลยนะคะ และเป็นไพ่ Devil ด้วย เหมือนคนที่เหมือนโอ้โห ให้ดูหน้าไพ่ คือเหมือนเห็นทางออกนะ แต่ออกไปไม่ได้นะคะ คืออย่างที่บอกแหละว่ามาเพราะเสียดายไหมเสียดายแต่จะทำอะไรให้ดีกว่าเดิมไหมก็อาจจะยังได้เท่านี้อยู่นะคะ เป็นไพ่ Strength นะคะ จริงๆก็มีความผูกพันอยู่นั้นเหมือนกันเนาะ ระหว่างคุณกับเขามันมีแรงดูดซึ่งกันและกัน บางท่านอาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวในชีวิตของกันและกันมาค่อนข้างเยอะนะคะ จริงๆมันก็มีคุณค่าสำหรับความรู้สึกของเขาแหละ มันทำให้เขารู้สึกผูกพันกับคุณเหมือนกัน แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วถ้าถามหาอนาคตก็อาจจะยังไม่ชัดเจนเพราะเป็นไพ่ The Fool นะคะ ยังดูล่องลอยอยู่ในอากาศอยู่เลยนะคะ เป็นลักษณะของคนที่ยังดูชิลๆสบายๆ ถ้าสบายใจก็ไปต่อ แต่ถ้าวันไหนที่มีปัญหามีประเด็นขึ้นมาก็อาจจะเลี้ยวไปทางอื่นโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวในล่วงหน้าก็เป็นไปได้เหมือนกันไพ่ใต้สองขึ้น10ดาบนะคะ หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะอเนกอนาถอยู่เหมือนกัน อาจจะเป็นปัญหาที่สะสมมาทีเล็กน้อยจนไข้อิ่มตัว หรือบางท่านอาจจะทีเดียว10ดาบแล้วก็นอนนิ่งสงบนิ่งไปเลยก็ได้ หรือไม่อาจจะเป็นการที่เขาในตอนนี้เหมือนคนที่รู้สึกเป็น10ดาบถูกแทงมาแทงข้างหลังหรือแทงจิตใจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เหมือนคนที่แพ้ค่ะแล้วในตอนนี้ก็เลยเหมือนตามหาคนที่จะมาสมานแผลมากกว่าที่จะจริงจังอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะต้องดูว่าความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงเพราะนี่การอ่านโดยรวมเนาะไม่ใช่ทุกคนที่จะมี story เดียวกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าไพ่มันสามารถที่จะไปในเวอร์ชั่นต่างๆได้ในรูปแบบต่างๆที่อ่านให้ฟังก็อ่านไปตามไพ่นะคะ โอเคทีนี้แนวโน้มหน่อยละกันนะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปเนาะ ถ้ามีใครบางคนย้อนวนกลับมาก็อาจจะต้องเช็คนิดนึงนะคะว่ากลับมาทำไมจ๊ะ กลับมาเพื่ออะไรกลับมาจะเอาอะไรนะคะอาจจะต้องเช็คนิดนึง คือถ้ากลับมาเพื่อที่จะจริงจังก็เรื่องนึงแต่ถ้ากลับมาเพื่อที่จะต้องการ โรงพยาบาลนะคะต้องการพยาบาล ก็อาจจะต้องทบทวนตัวเองดีๆว่าเราอยากจะเป็นหรือเปล่านะคะ The Moon นะคะหลายท่านในช่วงนี้ยังรู้สึกว่าสถานการณ์มันอ่านยากอ่านเย็นอยู่เลยเนาะเหมือนอ่านสถานการณ์ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะยังมีความวิตกกังวลแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจมีไพ่อัศวินถือดาบเข้ามาด้วยระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าการพูดการจาที่ ค่อนข้างจะดุเดือดนิดนึงนะคะเพราะจากหน้าไพ่จะเห็นนะคะว่าบางทีเหมือนพอพ่นออกไปแล้วมันก็อาจจะทำให้เสียความรู้สึกกันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน มีไพ่สี่ไม้เท้าแล้วก็10ดาบเข้ามานะคะ จริงๆผมมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่หลายคนนะรู้สึกอบอุ่นเวลาที่มีคนคนนี้อยู่ใกล้ๆไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นในรูปแบบไหนก็แล้วแต่เขาก็น่าจะรู้สึกปลอดภัยที่เขาอยู่กับเราเราก็รู้สึกปลอดภัยที่อยู่กับเขาแต่ความสัมพันธ์นี้ก็นำพามาสู่ความรู้สึกที่ยากลำบากนะคะเป็นไพ่10ดาบหลายท่านถ้ามีปัญหากันมานานแล้วในช่วงนี้ก็ยังมีควันหลงจากสิ่งเหล่านั้นนะคะเป็นลักษณะของการที่ ยังนอนจมกองเลือดอยู่นะคะยังไม่สามารถจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้หรือบาดแผลมันก็ยังมีร่องรอยอยู่ในนั้นพอลุกขึ้นมาก็รู้สึกเหมือนถูกแทงตลอดเวลานะคะอาจจะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะจริงๆมันเป็นไพ่เดอะมูนนะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความวิตกกังวลด้วยในไพ่ใบแรกเลยสถานการณ์ในช่วงเดือนนี้อาจจะทำให้รู้สึกคลุมเครือแล้วก็รู้สึกว่ามันยังมีความวิตกกังวลอยู่มากมายเลยเนาะ เลยทำให้บางทีความรู้สึกของเรามันก็ค่อนข้างจะย้อนแย้งกันนะคะ มันเหมือน รู้สึกดีนะที่มีคนคนนี้อยู่ใกล้ๆบางท่านมีโอกาสได้กลับมาเจอกันมาคุยกันหรือว่ามาอยู่ด้วยกันนะคะณช่วงเวลาหนึ่งแต่พออยู่ด้วยกันแล้วหรือว่าคุยกันแล้วหรือว่าแบบมาเจอกันแล้ว มันก็ไม่ฟินอย่างที่คิดอะมันอุ่นใจไหมมันก็อุ่นใจนะเพราะมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ตัดได้ง่ายอยู่แล้วนะคะถ้าจากหน้าไพ่ที่เห็นแต่ว่าการไปต่อกันแล้วจะทำให้รู้สึกสบายใจมันค่อนข้างจะยากเพราะไพ่มันขึ้น10ดาบเลยอะ มันเหมือนมันมีปัญหาที่ค่อนข้างจะเรื้อรังอยู่พอสมควรเดี๋ยวขอหนึ่งใบ10ดาบก่อนว่า10ดาบคืออะไรเนาะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Hermit นะคะน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ยังใช้ความคิดของตัวเองค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ขอหนึ่งใบ Hermit ขอหนึ่งใบ10ดาบหน่อย10ดาบคืออะไรเอ่ย 5ดาบนะคะ มันเหนื่อยใช่ไหมเอ่ย น่าจะรู้สึกเหนื่อยแล้วค่ะ รู้สึกว่าทำดีที่สุดแล้วนะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้ว ก็แพ้อยู่ดีนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกถอดใจมากกว่าที่จะอยากสู้ แต่อยากได้ไหมก็อยากได้นะ แต่ว่าในการอยากได้นี้ก็คือแบบ อยากได้ในจินตนาการพอ ในโลกความเป็นจริงคือปล่อยวางไปก่อนนะคะ อาจจะรู้สึกว่าขอฝันเพ้ออยู่ในพื้นที่ของตัวเองดีกว่า ยังไม่พยายามไขว่คว้าหรือทำอะไรให้มากมายขนาดนั้นนะคะ เป็นไพ่2ดาวด้วย อาจจะรู้สึกสับสนนะคะ รู้สึกไม่แน่ใจค่ะ รู้สึกลังเลอยู่ในนั้น เพราะว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะทำให้รู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มในสิ่งที่ต้องการนะคะ มันเป็นไพ่8ถ้วย8ถ้วยการหันหลังแล้วก็เดินจากไป อาจจะเป็นความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ต้องการฉันจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นฉันจะอยู่ทำไมก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรืออาจจะรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันอุ่นใจนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้สึกเติมเต็มได้ขนาดนั้น ก็เลยเลือกที่จะหันหลังแล้วก็เดินจากไปดีกว่านะคะ ครั้งหนึ่งอาจจะเคยเป็นความสัมพันธ์ที่ใครสักคนหนึ่งหันหลังแล้วก็เดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ ซึ่งครั้งนี้ถามว่ามีโอกาสไหม ก็ยังมีโอกาสอยู่นะ แต่ไพ่สวยมากนะคะ ให้ดูไพ่ ชอบ สวยมาก อีกสักใบแล้วกัน เด็กถือดาบนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมจนกุมเมถุนเนาะ โอเคผมมองว่า น่าจะเป็นอาการของการที่ถ้าจะไปต่อกันจริงๆอ่ะ ถ้ากลับมาเพื่อที่จะสานความสัมพันธ์นะ น่าจะต้องมีการเคลียร์กัน เพราะข้างในจิตใจลึกๆคงอยากจะถามแหละว่าจริงจังหรือเปล่า ถ้าไม่จริงจังก็พอนะ แต่ถ้าจริงจังคือพร้อมนะคะ พร้อมที่จะรักษา ถึงแม้ว่าครั้งหนึ่งจะเคยเป็นแผลเหมือนกัน หรือว่าจริงๆแล้วตัวเองก็ยังเป็นแผลอยู่ แต่ว่า เจ็บจากที่ไหนมาฉันก็พร้อมจะดูแล แต่ว่าต้องเคลียร์กันให้รู้เรื่องก่อนเนาะว่าจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ ซึ่งผมมองว่า ก็ยังเห็นทางออกอยู่ดีนะคะ จริงๆมีไพ่สี่ไม้เท้าซึ่งไพ่ดีมาแค่ใบเดียว มันก็รู้สึกดีใจแล้วค่ะ รู้สึกดีที่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่ามันก็ยังมีความรู้สึกที่ย่ำแย่อยู่ในนั้น เดี๋ยวขอนึกใบสี่ไม้เท้าหน่อย สี่ไม้เท้าคืออะไรเอ่ย เก้าไม้เท้านะคะ ถึงจะยุ่งเหยิงและยากลำบากแค่ไหน แต่ว่าก็ยังไม่สามารถตัดใจจากความสัมพันธ์นี้ได้เนาะ ต่อให้ความสัมพันธ์จะมีความยับเยิน ย่ำแย่หรือพังพินาศแค่ไหนก็แล้วแต่ก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ หรือต่อให้มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา ก็ยังต้องการอยู่นะคะ นั่นคือเหตุผลของการเป็นสี่ไม้เท้า เพราะว่าลึกๆในใจก็ยังรอคอยอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ รอคอยให้กลับมาคืนดีกัน ถ้ามีปัญหากัน หรือว่ารอคอยให้กลับมาเจอกันถ้าอยู่ห่างไกล ยังเป็นการรอคอยถึงจะไม่ลุกขึ้นมาทำอะไร แต่ก็ไม่เคยไปไหนเลย ไพ่ขึ้นแฮงแมนอยู่ในหัวตลอดเวลานะคะ ไม่เปิดแล้ว เปิดมาก็ช้ำอยู่ดีนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกแนวโน้มความสัมพันธ์เท่าที่ดูนะคะ บอกรู้สึกว่าลึกๆในใจของคุณ คุณน่าจะยังมีเขาอยู่ในกระบวนการของคุณตลอดเวลาแหละ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้คุณอาจจะเข้มแข็งมากขึ้นเนาะ ส่วนเขาคนนั้นรีเช็คดีๆค่ะว่า ถ้าเขามาเยี่ยมเยี่ยมมองๆนะคุณทองร้องฮู้ในตอนนี้ก็ดูให้ดีนะคะ ว่ากลับมาทำไมต้องการอะไรเนาะหรือถ้าสัญญาณมันยังไม่ได้ชัดเจนมากนะก็ปล่อยให้เขาอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะคะ ถ้าคุณเองก็รู้สึกว่าคุณมีเรื่องอื่นที่ต้องโฟกัส ก็ไปโฟกัสเรื่องของคุณให้เต็มที่ ปล่อยเขาไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาพร้อมที่จะกลับมาอย่างจริงจังเมื่อไหร่ หวังว่าเดี๋ยวเขาก็ออกตัวแรงให้ชัดเจนกว่านี้เองแหละ ดูคำแนะนำหน่อยแล้วกันเนาะ ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ยให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ เพราะอย่างที่บอกแหละค่ะว่าการกลับมาของใครบางคนอาจจะมีเหตุผลซ่อนอยู่ในนั้น ซึ่งเหตุผลเนี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเป็นเหตุผลเดียวกันอยู่แล้วนะคะอาจจะต้องรีเช็คคู่ของเราในแต่ละความสัมพันธ์เองเนาะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ เขาให้เกียรติคุณไหมและคุณให้เกียรติเขาไหมนะคะ ความทรงจำมากมายค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะความสัมพันธ์นี้นะคะ มันอาจจะมีทั้งเรื่องราวที่ดีแล้วก็เรื่องราวที่ทำให้เจ็บปวดนะคะ ความสัมพันธ์นี้ผมมองว่ามันมีความรู้สึก ที่ปลอดภัยซึ่งกันและกันอยู่ในนั้น บางท่านอาจจะมีดาวอะไรบางดวงที่สัมพันธ์กัน และทำให้รู้สึกอุ่นใจเหมือนคนในครอบครัวเนาะ ไม่ว่าจะไปเจ็บจากที่ไหนมา คือกลับมาที่นี่คือสบายใจขั้นสุดแล้วนะคะ แต่อย่างที่บอกแหละว่าความรู้สึกแบบนี้ มันก็อาจจะไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นชู้สาวเสมอไป มันอาจจะเป็นความอบอุ่นใจที่เรารู้สึกได้อยู่ลึกๆ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นความรู้สึกที่จะต้องดำเนินไปในเชิงชู้สาวก็ได้ ซึ่งมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในคำแนะนำจากไพ่บอกว่าอาจจะต้องรีเช็คให้ดีค่ะว่าความรู้สึกระหว่างเราและเขาที่เป็นอยู่ในตอนนี้จริงๆแล้วมันเป็นความรู้สึกแบบไหน มันเป็นความรู้สึกในเชิงชู้สาว หรือมันเป็นความรู้สึกอบอุ่นใจเหมือนคนในครอบครัวมากกว่า บางทีเราอาจจะรู้สึกดีกับเขาปรารถนาดีกับเขา แต่จริงๆแล้วอ่ะ เราอาจจะไม่ได้อยากได้เขามาเป็นคู่ของเราก็ได้ หรือเขาก็อาจจะเหมือนกันก็ได้ หรือเราอาจจะอยากได้เขาเป็นคู่ อันนี้แล้วแต่คนนะคะ แต่อาจจะต้องลองทบทวนตัวเองดีๆค่ะ เพราะว่าอย่างของหวานอย่างเงี้ย คนที่หวานคุยด้วยในช่วงที่ผ่านมา คือเขามีดาวเข้าไปฝังในหัวของเขา เขาอาจจะไม่ได้อยากได้หวานไปเป็นแฟนเขาหรือคนรักของเขาแบบเต็มที่ แต่เขาก็มีดวงที่ไม่สามารถจะลืมหวานได้ 7-8 ปีที่ผ่านมา มันก็จะมีเหตุที่ทำให้เขาเหมือนลืมเราไม่ได้แล้วพร้อมที่จะกลับมา แต่จะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นเรื่องเป็นราวไหม ก็อาจจะไม่ได้จุดนั้น อาจจะไม่ได้เป็นจุดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่คนเลยเนาะ มีไพ่ที่บ่งบอกถึงการจัดสมดุลตัวเองนะคะ อาจจะต้องพยายามควบคุมจัดการตัวเองด้วยนะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะเข้ามากดดันมีอิทธิพลต่อความรู้สึกนึกคิดนะคะ และทำให้ความสัมพันธ์มันดู toxic ไพ่ใต้สำขึ้น codependency ด้วยนะคะ มันอาจจะมีความอึดอัดใจอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้น บางทีการผูกมัดหรือเหนี่ยวรั้งกันมากจนเกินไป ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันยากลำบากด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นพยายาม balance จัดการตัวเองให้ได้ แล้วก็ให้อิสระกับตัวเองเยอะๆนะคะ โอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฝังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ถ้าตามโหราศาสตร์ไทยเป็นช่วงที่มีดาวสำคัญสำคัญย้ายราศีหลายดวงเลยเหมือนกันเนาะมีทั้งราหูนะคะ ดาวเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัสนะยังไงก็ขออวยพรให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่มีดาวอยู่ในราศีพิจิกทุกท่านเลยเนาะไม่ว่าดาวที่สำคัญ3ดวงนี้จะย้ายไปอยู่ตรงไหนในพื้นที่ของคุณก็แล้วแต่ขอให้คุณได้เปิดรับพลังงานดีแล้วกันนะคะ ทุกอย่างมันจะมี2ด้านเสมอใครที่บอกว่าดาวเสาร์เป็นดาวที่โอ้มาทำไมค่อนข้างจะยากลำบากเลยอะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆแล้วดาวเสาร์ก็มีด้านดีของเขาอยู่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นพยายามเปิดรับพลังงานดีๆแล้วกันค่ะอะไรก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นในช่วงหลังจากนี้ก็ขอให้เป็นพลังงานที่ดีสำหรับคุณนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย